อะที่ว่าเป็นนอกรอบ
โอเคเอาเลยเอากันเลยแต่เรื่องในช่องยา
เอออันนั้นอะฟ้องอยู่ ใช่ก็พูดแค่เนี้ยแหละว่า
พี่ขึ้นพร้อมกันได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย ขึ้นพร้อมกันแล้ว เอาไงดีอ่ะพี่ไม่ได้อยากที่จะพูดคำหยาบใครก็พูดได้หมดพัด
ก็ลองดูให้ประชาชนเขาตัดสินเอาถ้าพี่เขาพูดแรงก็โดนเขาด่า
เออไม่เอา ที่พูดแค่เนี้ยที่พัดเห็นน่ะพัดเคยเห็นใครขึ้นไลฟ์กับมันไหม
เออว่ะ
<laughs> พี่ถามแค่เนี้ยอ่ะคนที่พัดรู้จักอ่ะเขาพยายามจะขึ้นแล้วมีใครขึ้นไลฟ์กับมันไหมเขาก็พูดคำเดียว
มีช่องนึงมาบอกว่าขนาดผมครับ
เขาก็พูดคำเดียวกับที่มันพูด
เดี๋ยวนะมีช่องนึงมาบอกฝากมาบอกว่าผมกำลังทำรายการอยู่ตอนนี้มีพี่สาวผมอีกท่านหนึ่งบอกว่าให้มันทำไมให้มันทำไมเอ้วอีก ผมเลยงงมากเลยผมไม่รู้จะเอาใจใครแต่พี่สาวผมรักทุกคนเลย พี่ขึ้นสักหน่อยนึงได้ไหมคุยกันได้ไหมเดี๋ยวผมลองคุมกติกาดู
ให้มันทำไมคือมันคนไหนไม่เข้าใจ
ฮะ
ให้มันทำไมไม่เข้าใจ
ไม่ใช่มีพี่สาวอีกช่องหนึ่งกำลังไลฟ์อยู่แล้วเหมือนกับมี FC มาบอกว่ากำลังบ่นถึงผมอยู่ผมเข้าใจแหละ
อ๋อ อ๋อ
ทีเนี้ยผมก็เลยว่าพี่เนี่ยกับเอาขึ้นด้วยกันได้ไหมให้ลองคุยกันดูนี่เผื่อคุยกันได้
พาร์ทเขาเป็นคนที่พูดแบบ
เฮ้ยให้พี่น้องประชาชนอ่านไปดูก็ได้ว่าพี่
คำหยาบอะใคร ก็พูดได้นะพี่ว่าพี่ก็พูดได้มนุษย์ทุกคนก็พูดได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ประชาชนดูก็ได้ว่า
พี่ ที่จะแบบอยู่ดีๆแล้วให้ใครมานั่งพูดคำหยาบใส่อ่ะไม่ชอบ
หรอพี่นิกกี้สัญญาไม่พูดคำหยาบ
เออ อู้มันทำไม่ได้หรอก
หรอ
อ่ะถ้ามันทำมาทำยังไงอ่ะถ้ามันทำคือทุกอย่างวันนี้ฟ้องได้หมดเลยเอาปะ
ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวก่อน
<laughs> ก็นี่ไงพัดยังไม่แน่ใจนิสัยเขาเลย
แล้วผมเอาขึ้นมาก่อนแล้วผมจะพูดทีละคนทีละสั้นๆดีไหม
ก็ใช่พัดยังไม่มั่นใจนิสัยเขาเลยเพราะเราก็รู้ดีว่าเขาเป็นคนแบบไหนอ่ะก็นั่นแหละก็ไม่เหมาะไม่สม
เฮ้ยผมเชื่อว่าเขาคุมกติกาได้เขาไม่ได้อยู่ B4 หรือ G2 หรอกพี่
เอาเมื่อกี้ก็ระดับหนึ่งแล้วนะก็ไม่ค่อยสุภาพแล้วนะจะมีคำว่าโคตรเอยอะไรเอย
คนประชาชนเขาก็ดูอยู่พี่ว่า
อะไรเอยอะไรเอย อืม
ใครพูดดีไม่ดีอ่ะเอาสักหน่อยนึงผมว่า
ไม่ไม่แม่อะเพราะว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวมานั่งพูดคำหยาบพี่ว่าไปเจอกันเลยดีกว่าพรุ่งนี้
ผม
สั้นๆง่ายๆเขาพร้อมไหมล่ะเขาพร้อมก็ไปเจอที่สตงแค่นั้นอ่ะ
ว่าห้ามพูดหยาบกันได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่าเขาไม่พูดหยาบได้ไหมเดี๋ยวผมถามก่อน
ถึงเขาพูดไม่อยากก็ไม่ได้อยากคุย เพราะว่าคิดว่าพูดขนาดนี้แล้วก็ไปเจอสตงเลยไปเจอกันตรงหน้าเลยพรุ่งนี้พัดจะไป
ฮะ มันอย่าไปเถอะอันนั้นมันเรื่องใหญ่อย่าไปวุ่นวายกัน
ไลฟ์อะไรตรงสตงเลยก็ได้แล้วเขาอะน่าจะรู้ดีสุด
เอาเดี๋ยว
ทนายเขาอะเป็นคนเล่าให้พี่ฟังด้วย
นั่นแหละประชาชนเขาก็อยากรู้พวกพี่มีแต่ความลับกันไง
อ้าวก็มาพี่มีพี่โห คนอื่นเขาก็รู้ว่าพี่ถ้าพี่พูดอะพูดไปนานแล้วแล้วก็คงไปเป็นพยานให้นานแล้วพี่เคยเป็นพยานให้ใครนอกจากแพลว
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเอาขึ้นคนละช่องได้ไหมอ่ะ
คนละช่องคือยังไงวะ
พี่อยู่ช่องนี้ผมให้เขาอีกช่องหนึ่ง
แล้วยังไงอะ
เอาก็ข้ามช่องไงเพราะว่าอีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งไงเดี๋ยวพี่ฟังเสียงจากฝั่งนี้ฮะ
แล้วจะคุยยังไงอะ เราจะคุยยังไงอะ
เอาผมก็ฟังจากฝั่งนี้เดี๋ยวมันเสียมันก็กระแทกมาฝั่งนี้ได้ไม่เป็นไรผมมีสองช่อง
พี่ไม่ได้ แล้วพี่เปิดยังไงอะพี่ก็ไม่
พี่ก็ไม่ต้องเปิดพี่ก็อยู่ช่องนี้ต่อไปเดี๋ยวผมให้เขาขึ้นอีกช่องนึง
นี่ยังเล่นไม่เคยเป็นเลย เออก็แค่นั้นนะว่าพรุ่งนี้เขาพร้อมหรือเปล่าแล้วทนายเขาเองอ่ะทนายเขารู้ตัวนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนทำกติกาให้ก่อนเพราะเดี๋ยวก่อนนะ
ทนายเขารู้ตัวนะว่าทนายเขาพูดอะไรเล่าให้พี่ฟังไหมว่าเป็นยังไงแล้วมันจริงไหม
นั่นแหละคุยกันแล้วเนี่ยคุยกันแล้วเดี๋ยว
เออเขาเล่าแบบนั้นให้พี่ฟังแล้วพี่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่าพี่ไม่โอเคกับเขาปะล่ะถ้าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ
พี่ เดี๋ยว ผมจะเอาให้เขาขึ้นอีกช่องหนึ่งแล้วเปิดคุยทีละฝ่ายได้ไหม
เป็นไงวะ
ก็เขาไม่ได้อยู่ช่องเดียวกับพี่เนี่ยตอนเนี้ยไม่ใช่เขาจะไปอยู่อีกช่องนึงแต่เดี๋ยวเขาพูดมาแสง
เราถามเขาแค่นั้นแหละว่าเขาไปได้ไหมล่ะสตงอ่ะเขาบอกเขาไม่มีเรื่องอะไรรู้ไปหมดแล้วสตงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ ผมจะเอาเขาขึ้นมาถามอ่ะพี่นิกกี้มาอีกช่องหนึ่งนี่จะถาม
เออเขาคิดว่าแบบเอ้า หมดแล้วคนรู้หมดแล้วไม่ใช่ถ้าเราไม่ได้คิดยังไม่ได้ปกป้องหรือเราไม่ได้อะไรอ่ะ
พี่นิกกี้ข้ามไปอีกช่องหนึ่งดิ
มันน่าจะมากกว่านี้แล้วแล้วเราก็คงไปเป็นพยานให้ใครแล้วนี่เราไม่เคยไปเป็นพยานให้ใคร บอกเลยนะ ว่ามีคนขอไม่ต่ำกว่าสองสามคนเรายังไม่เคยไปเป็นให้ ใครกันแน่ ที่แซะใคร
ไหนอะมาแล้วไหนไม่เห็นไหนอะ จะขึ้นอีกช่อง จะปิดโทรศัพท์
สตช อืม
สตชเหรอไม่ใช่สตงเหรอ
สตงไอ้นั่นเนาะมันสำนักงานตรวจเงิน
ฮะไอ้มันติดถล่มแล้วพี่อย่าไปยุ่งกับมัน
สตชสตช
โอ้ทำไมใจร้อนกันจังเลยอายุเยอะแล้วต่อใจร้อนกันนะแต่ละคน
บอกแล้วว่าทำไม่ได้หรอกที่จะมาพูดไพเราะแล้วก็ไม่หมิ่นน่ะคนมันเป็นยังไงมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เราก็รู้อยู่เราก็ไม่ค่อยอยากไอ้นี้หรอก ถึงไม่บอกแล้วไงติดไม่ติดพัดพี่ก็ไม่มาขึ้นหรอก
เออใช่ใช่ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติผมติดตามช่องให้ผมด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
ทำไมผมโทรไม่รับแล้วไปไหนแล้วเลยเนี่ย
เออ
หนีเปล่าเนี่ย กูว่ะไปรายการทีวีไหมพี่สองคนเนี่ย
เดี๋ยวรอไปพร้อมอ้ออะ
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พี่นิกกี้มาขึ้นอีกช่องหนึ่งก่อนจะเพิ่งด่ามาขึ้นอีกช่องหนึ่งข้ามมาช่องหนึ่ง ขึ้นคู่เขาไม่เอาขึ้นคู่เขาไม่เอาพี่มาอีกช่องหนึ่งมันข้ามมันด่าข้ามช่องได้อยู่พี่
พี่ทำไมอ่ะไรค่าไม่ใช่เหรอไปเจอหน้ากันเลยเจอหน้าตรงนู้นอ่ะต่อหน้าเจ้าหน้าที่อ่ะ
พี่ข้ามมาอีกช่องหนึ่งข้ามมาอีกช่องหนึ่งแล้ว
เอออยู่ดีๆก็มาบอกว่าโอ้โหเป็นคนเอาความลับคนนั้นคนนี้ไปบอกเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมา
ช่อง ข้ามมาอีกช่องหนึ่งอย่าด่าผ่านโทรศัพท์ไม่ได้ยินเร็ว อุ้ยอะไร
นี่ยังมีหลักฐานอยู่เลย
อะไรวะ
เป็นเสียงเลยใส่ร้ายพี่สาวอะไรของคุณอ่ะ
อะไรวะทำไมไม่จับคู่กันเลยเนาะ
ก็นั่นแหละถึงบอก ไปถามดีกว่าไปถามพวกเพจอวตารบางเพจดีกว่า คนอย่างเขาอะทำไมปกติเขาเงียบเหรอ
ฮะ
บางทีพี่เข้าไปถามถึงใต้เม้นต์ยังไม่อยากตอบพี่เลย
มายัง เอ้า
ก็เขารู้อยู่ว่าพี่ยังไม่ได้พูดถ้าพี่พูดจริงๆอะ
พี่ให้เขาขึ้นช่องนี้ได้ไหมมันยาก พี่ทำไมไม่ขึ้นไปช่องเดียวกันเลยอ่ะ ทำไมพี่กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนใจเย็นๆทำไมไม่ขึ้นช่องเดียวกันอ่ะ
ก็ตามข้อตกลงแรกอะเพราะว่าพี่ก็
โอเคโอเคตามข้อตกลงแรกได้
บอกพัดแล้วว่าพี่ต้องถามคนที่เกี่ยวข้องตอนแรกเขาจะไม่ให้ขึ้นแต่นี้พี่บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวพัดให้แยก
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บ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 โอเค พี่ละโอเค ผมไม่เล่าหรือพี่ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะให้เขาขึ้น
อ่าเพราะว่าพี่ก็ถามอยู่สองสามคนที่มันเกี่ยวข้องอะ
โอเคผมไม่ให้เขาขึ้นช่องเดียวกันนะเพราะมันติดผิดกติกา
แม้กระทั่งตัวน้อง อืม ใช่ใช่เพราะพี่ก็ต้อง
ไม่ขึ้นช่องเดียวกันแต่ผิดกติกาดังนั้นขึ้นคนละช่องได้
เพราะพี่ก็อันนี้พี่ก็ต้องบอกหมดอะบอกคนที่เกี่ยวข้องจะเป็น
ได้ถือว่าผมไม่ผิดกติกานะเพราะมันคนละช่อง
หัวเรื่องที่เราเขียนด้วย เพราะว่าพี่ไม่ได้สมัครใจจะทะเลาะวิวาทนะพี่จะมานั่งตอบคำถามที่เขาบอกว่าเขา
พี่เมื่อกี้คนด่าผมตอนผมสัมภาษณ์พี่นิกกี้เขาบอกว่าผมเอียง
มี
ว่าผมเอียงไปฝั่งแพรวพราวความเป็นจริงผมเอียงกับฝั่งแพรวพราวผมเคยคุยกับแพรวพราวเปล่า
จริงๆเรากับแพลวไม่ได้คุยกันนะตอนที่เจอกันก็ไม่ได้คุย
ผมเคยคุยเฉพาะตอนไปศาลพี่อันเนี้ย
แล้วเราก็ทำคดี ใช่ไม่ได้คุย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คนละช่องนะ
อ่า
ไม่ผิดกติกานะคนละช่อง อ้าวแต่ว่าอย่าด่ากันนะขออย่างเดียวอย่าด่ากันช่องผมจะบินอย่าด่ากันใจเย็น
แป๊บหนึ่ง
ๆใจเย็น
ไม่แต่ว่าพัดก็ต้องคุมได้นะเพราะว่าถึงมันอยู่คนละช่องแต่ว่าพี่งั้นพี่พูดตรงนี้ก่อนนะพี่ไม่ได้สมัครใจทะเลาะวิวาทนะถ้าอะไรที่มันล้ำเส้นพี่ใช้สิทธินะ
ผม คนละช่องเลยพี่ทีนี้ โอเค เดี๋ยวก่อนนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว
เพราะว่าข้อตกลงคือ พัดบอกว่ามันจะไม่พูดหมิ่นประมาทและคำหยาบ
พี่ผมปิดเสียงก่อนนะผมปิดเสียงแล้ว
นะ
กติกาคืออย่างนี้ผมขอทุกคนว่าตอนขึ้นไลน์ในช่องผมตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนเนี้ยผมห้ามขอทุกคนว่าห้ามฟ้องหมิ่นประมาทกัน ผมอยากให้ทุกคนคุยกันด้วยเหตุและผลเผื่อมันเคลียร์ใจกันได้
คือมึงไป
เดี๋ยวคำว่ากูมึงคำอะไรที่มันอยู่ชั้น B4 เราก็ไม่ชอบโอเคไหม
ข้อกฎหมายก่อนเนาะก่อนที่จะแบบไปชี้นิ้วสั่งฉันต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้ รบกวนนะคะไปศึกษาข้อกฎหมายนิดนึงมีสมองไม่ใช่หรอไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนแล้วหนึ่งทนายพี่พูดคำนึงว่าไปทำไมคะสตงเพื่อ ถ้า
สตชแล้วไงสตชแล้วไง
มึงแจ้งความเลยค่ะ
สตช เขาพูดผิดสตช
เออสตชแล้วไงไปปะล่ะสั้นๆไปปะล่ะไปปะล่ะ
แจ้งความมาค่ะแค่นั้นเลยถ้าเราทำผิดแจ้งความมา
ไปปะล่ะแค่นั้นอะ
เราไปตามหมายเรียกอยู่แล้วแล้วเป็นคนใจไปฟ้องมากูก็ฟ้องกลับจบ
ไปปะล่ะ ไป ปะล่ะไปปะล่ะไปพรุ่งนี้นัดเวลาเลยไปปะล่ะ
กูต้องให้ค่ามึงไหมอีฝน
อ้าว
กูไม่ได้ให้ราคามึงไง
ก็ไม่ไปก็ไม่ไปก็ชาวบ้านเขาจะได้รู้ไงก็บอกเองไม่ใช่หรอว่าไม่กล้าพูดก็ในกล้า
นะคะทำไมกูต้องให้ชาวบ้านรู้ถ้ากูทำ
กับความจริง <laughs> ก็พูดเองไม่ใช่หรออยู่ดีๆมากล่าวหาคนอื่นว่า
ได้ มา แค่นั้นเลย
พูดว่าอะไรอะกล่าวหาคนอื่นว่า
คือมึงเนี่ยเก่งแต่เห่าหอนล็อกหลัง
ไปบอกเขาหมดแล้ว
นั่น
กูบอกแล้วว่านะ
อย่ามาขึ้นคำหยาบนะอย่ามาขึ้น
ถ้ากูทำผิดอ่ะแจ้ง
อย่าใช้คำหยาบอย่า
คำหยาบนะ
รอมึงเนี่ยมานาน
ใช้คำหยาบ
อย่ามาขึ้นคำหยาบนะ
แล้ว
เออ
พี่อย่าใช้คำหยาบ
แล้วไง
ไม่ต้องแอบแอบว่าเป็นคนดีพูดดี
ใจเย็น
มันไม่ต้องแอบแอคุยธรรมดาคุยแบบ
ตัวมึงพูดด่า เลย
พี่คุยแบบผู้ดีคุยกันได้ไหมอ่ะอันนี้มันไม่ใช่มัน
ปกติอะ เออคุย
แต่อยากที่จะคุย
มีอย่างนี้
ใครเขาก็คุยกันได้
ดีกับคนที่ดีนะคะแต่กับคนที่จังไรที่ไม่คุยดีค่ะ
แหมพี่กับ
เออก็ต้อง ถือกระจกไว้ด้วยใบหนึ่ง
มันเป็นแบบเนี้ยพี่มีหลักฐานอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่น้องไอ้คาใจเคลียร์ใจกันไม่ได้หรอ
ก็สิ่งหนึ่งที่ไม่เคลียร์ก็บอกพัดไปแล้วที่ไม่เคลียร์ก็คือสิ่งที่มันหมิ่นประมาทพี่กับทนายอันนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายอยู่แล้ว
เรารู้สึกว่าที่ผ่าน คือกี้ง่ายๆนะคะ หมายอะไรเวลากี้นะใครละเมิดสิทธิ์กี้กี้แจ้งความดำเนินคดีขึ้นศาลจบหรือแจ้งความดำเนินคดี
หรอ ทำไมต้องไป
ก็แจ้ง
ตำรวจ
ฟ้องกันก่อน
ดิก็เห็นทนายถามเมื่อตอนเย็นบอกว่าไม่มีอะไรจะแจ้งไม่ใช่หรอแต่นี่ก็บอกทนายแล้วว่านี่มีเรื่องที่จะแจ้งคุณถึงไม่อยากจะขึ้นไลฟ์
อ่า
แจ้งไปเลยมึงแจ้งเลยมึง
กับคุณ แจ้งแน่อยู่แล้วจ้าไม่ต้องห่วงแจ้งแน่อยู่แล้วเพราะว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วจ้า
แจ้ง เอา
มันสำเร็จไปก่อนที่จะไลฟ์อันนี้ด้วยสำเร็จไปเป็นเดือนแล้วจ้า
พวกพี่เมนจะหมดกันหรือเปล่าว่าทำไมอารมณ์ขึ้นจังเลย
อะไรนะคะ
ทำไมเมนจะหมดกันแล้วเหรอทำไมอารมณ์ขึ้นจังเลย
<laughs>
ใจเย็นหน่อยสิคนไทยด้วยกัน คุยกันดิว่าอันไหนที่มันไม่ถูกกันก็คุยกันด้วยเหตุและผล
ขายสินค้าก่อนได้ไหมอันนี้ของเพื่อนให้มาลองทา
ช่องจะบินช่องจะบินมาขายของอะไรที่นี่ที่นี่เขาให้มาด่ากันเอ้ยไม่ใช่เขาให้มาคุยกัน
ถ้าคนเขาชอบอะไรที่คุยมันๆคุยหยาบๆเขาอาจจะโอเคกับทางนู้นเนาะแต่ถ้าเกิดเราพูดกันด้วยหลัก
ของเพื่อนให้มาลองทา
ใช่คือเขาอยากฟังเหตุผลไม่ได้อยากฟังคำหยาบ
ฐานจริงๆนะ เออ ไม่ต้องมาใครสู้ๆไม่ต้องมาอะไรสู้ๆหรอกถ้าอยากให้สู้จริงๆอะ
อย่างนี้นะ เสมอนะ ที่ละเมิดสิทธิ์ใครดำเนินคดีมา
ให้อยากสู้จริงๆพรุ่งนี้ไปสิสตช
แต่ว่า
เดี๋ยว
ไปสิไป
มันทีละฝั่งได้ไหมอะมันพูดทีละฝั่งก่อนจะให้ใครพูดก่อน จะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นแบบนี้ดีกว่าพี่ให้ถามทีละฝ่ายดีกว่าฝ่ายหนึ่งคำถามฝ่ายหนึ่งตอบตอบเสร็จปั๊บถามต่อ มันจะแฟร์ที่มันคาใจกันสองคนนะพี่
คือกี้ด่าไปหมดแล้วถามว่าให้กี้เปิดคลิปไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องเปิดคลิปแต่
เปิดคลิปกี้ด่ามันทั้งหมดไหม
ประเด็นคือพี่มีอะไรจะถามเขาไหมพี่ก็ถามเขาตอบเขาถามตอบเสร็จก็ถามต่อ
อ่ะ คำถามหนึ่งนะ คำถามหนึ่งนะ
มีเขาบอกว่ากี้ใส่ร้ายั
อ่ะให้ม นตอบนะให้มันตอบนะพัดให้
เลมอน
เดี๋ยวพี่นิกกี้
มันเงียบก่อน ให้มันเงียบก่อน ให้มันเงียบก่อน
พี่รอตอบให้เขาถาม
ไอ้เรื่องที่วิ่งไปหาคนนั้นคนนี้ไปใส่ร้ายว่าฉันวิ่งไปหาคนนั้นคนนี้ใครเป็นคน voice มาฟ้องฉันว่า มีพี่สาวอีพี่สาวคนนี้ไปปั่นผู้ใหญ่ไปปั่นคนนั้นคนนี้ว่าแกเป็นอย่างนั้น ทั้งที่ก็รู้ว่าฉันไม่ได้ทำใครเป็นคนไปกล่าวหาพี่คนนั้นว่าที่เขาเข้าใจแกผิดเพราะอีพี่คนนี้แล้วทำให้ฉันต้องรู้สึกไม่ดีกับพี่คนนี้และไม่รู้สึกไม่ดีกับอาจารย์จะเอาไหมล่ะเสียงใครอะที่เป็นคนส่งให้
เอาตอบพอคำถามแต่ตอบ
กี้สามารถพูดได้เลยค่ะเพราะกี้ก็มีหลักฐานเหมือนกันเพราะอาจารย์เป็นคนบอก
ตอบคำถามนี้ก่อนดี
เพราะอาจารย์เป็นคนบอกกี้เองค่ะ
เอออาจารย์บอกแล้วยังไงกูไม่ได้ถามถึงอาจารย์ถามว่าใครส่งมาให้ใครส่งมาให้ฉันอาจารย์ไม่ได้ส่งใครเป็นคนส่งมาให้ฉัน
ก็กูบอกมึงไงว่า
คุณไหม ใช่คุณไหม
อาจารย์บอกว่าอีเนี่ยไปปั่นมึง
เออแล้วใช่คุณไหมที่ส่งมาให้ฉันว่าพี่สาวคนนั้นไปปั่นอาจารย์ ตัวอันตราย
คือมึงออกไม่ออกศาลเนี่ยพี่
ไม่หยาบไม่หยาบ
ตัวแทงคนอื่นไปทั่ว คนตัวแทงข้างหลังไปทั่วคือพี่สาวคนนั้น ใช่คุณไหม ใช่คุณไหมที่ส่งมาให้ฉัน คุณตอบดี
ฉันส่งใช่ฉันส่งเพราะอาจารย์บอกว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมึงทำหรือเปล่ามึงบอกว่ามึงไม่ได้ทำแต่ อาจารย์บอกว่าอีนี่เป็นคนมาบอกว่ามึงทำ
อ่ะแล้วยังไงอ่ะแล้วเมื่อกี้ที่พูดตอนแรกอ่ะพูดว่าฉันไปหาคนนั้นคนนี้ไปเล่าความลับมันย้อนแย้งกับที่มาฟ้องฉันไหมว่ามีคนไปพูดกล่าวหาฉันแกเป็นคนมาบอกด้วยซ้ำว่ามันมีคนมากล่าวหาฉันแบบนี้ แต่พอถึงเวลามีปัญหากันอ้าวมา
อ้าวคนที่กล่าวหา อี
โยนขี้ให้ฉันหมายความว่าอะไร
ไดมอนด์เองกูบอกมึงไปแล้วว่าอีไดมอนด์เนี่ยมึงเปิดหลักฐานกูก็เปิดได้เพราะกูเป็นคนบอกมึงเองว่าอาจารย์บอกว่าอีไดมอนด์มันคนมาบอกอาจารย์ว่ามึง
เห็นไหมเดี๋ยวมีคนงงอีกอีไดมอนด์ใครอ่ะ ไม่อยากพาดพิงนะแต่ก็แค่บอกเนี่ยแหละว่ามันมีข้อความจริงมันมีอย่างเดียวแค่นั้นแหละเราไม่เคยไปนั่งพูดความลับใครไม่เคยได้ไปเจอผู้ใหญ่อะไรนู่นนั่นนี่แล้วคนคนนี้เขาก็มาบอกฉันว่าอะไรที่เขาเรียกว่าไดมอนด์เนี่ยเป็นคนแบบ เป็นคนไปปั่น แต่เมื่อกี้ตอนที่เปิดไลฟ์
ไดมอนด์เป็นคนมาบอกอาจารย์เองว่า
เขามาพูดว่าฉัน พัดเห็นไหมตอนเปิดไลฟ์เขามาพูดว่าพี่เป็นคนไป
ไดมอนด์มึงก็ต้องถามไดมอนด์ไหม
นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
คนนั้นคนนู้นคนนี้ที่รู้จัก
เดี๋ยว
ย้อนแย้งกับตัวเองมากอ่ะ
เอาฟังพี่ฝนหยุดก่อนอ่ะให้ฝ่ายนี้อธิบายก่อน
ตัวเองเป็นคนมาฟ้อง
คืออย่างนี้ประเด็นนะ
ตามเหตุผล
อาจารย์เขาไม่ได้โอเคเลยกับมันเพราะอาจารย์ได้รับข้อมูลจากอีไดมอนด์ว่า อีเนี่ยไปพูดเอาเรื่องเนี่ยไปพูดแล้วเอาข้อมูลในกลุ่มเนี่ยไปสกรีน iPad ให้มันดู นะเสร็จปุ๊บอาจารย์เขาก็เลยโพสต์แขวนมันใน เอฟฟ้าแขวนเลยแล้วด่ามันเลยแบบด่าค่ะเสียเทเสียเลยแล้วกี้ก็เลยไปบอกมันว่า คนที่มาบอกว่าที่อาจารย์ไม่พอใจมึงคืออีไดมอนด์ว่ามึงทำแบบนี้แบบนี้ซึ่งกูไม่รู้ว่ามึงทำจริงหรือเปล่าแต่อีไดมอนด์มันพูดว่ามึงทำประเด็นคือมันอยู่ตรงนี้ทนายพัฒน์
จบยัง
พอมาบอกว่าอีไดมอนด์ เป็นอาจารย์เป็นคนมาบอกว่าอีไดมอนด์น่ะทำบอกแล้วกี้ไปบอกมันว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้มึงทำไหมแล้วปรากฏว่า
ไม่ต้องพูดสวยหรู
ภาพ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ที่มันไปถ่ายรูปกับคนนั้นคนนี้รอบตัวที่มีประเด็นกับอาจารย์
อืม
งงไหม
อืม เอาพอยัง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กี้บอกอยู่แล้วว่าอีไดมอนด์น่ะเป็นคน
ไปต่ออย่าง
ไปบอกอาจารย์แบบนี้แล้วกี้ก็มาบอกวันว่ามึงเป็นอย่างนั้นหรอถ้ามึงเป็นแบบนี้มึงก็ไม่ผ่านมึงก็จังไรกี้พูดอย่างนี้
อ่าจบ
get ป่ะทุกคน get ไหมถ้า get กด
อ่า
น่าจะไม่มีตามนั้นตามเสียงน่าจะไม่มีไว้พัดมาเจอพี่แล้วเดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพอก่อนอ่ะเดี๋ยวผมให พี่ฝนพูดต่ออ่ะผมจับเวลา
อาจารย์ถ้าพัดมาเจอแล้วพี่จะไว้เปิดให้ฟังน่าจะไม่มีนะที่มานั่งด่าพี่มีแต่ว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นแล้วก็บอกว่ามึงอ่ะควายไม่รู้ว่ามันเป็นคนยังไงกูเตือนมึงหลายรอบแล้วมึงว่ามันเป็นคนอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ มัน
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีมาถามด้วยว่าจริงไหมเพราะว่าเชื่ออยู่แล้วว่าไม่ได้ทำ แล้วก็มีแต่บอกว่าอีนั่นน่ะมาปั่น
อืม
ปั่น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 คือพูดให้เราอ่ะรู้สึกไม่โอเค แล้วก็ให้รู้เพราะว่าตัวเราอะโกรธอยู่แล้วถ้าไม่ได้โกรธอะเราไม่ได้ทำเราก็ต้องโกรธอยู่แล้วว่าเอาอยู่ดีๆมาหาว่าเราแบบ ไปพูดกับคนนั้นคนนั้นคนนี้ทั้งๆที่ไปเจอผู้ใหญ่ยังไม่เคยไปสนใจเรื่องอะไรที่เคยอยู่กับพวกคุณ
อืม
แล้วคนนี้ก็มันเป็นคนพูดถึงคนคนหนึ่งแล้วถามดิว่านี่ก็ไม่ได้เข้าไปเคลียร์ไม่ได้เข้าไปถามไม่ได้เข้าอะไรรู้อะไรจากมันก็จบก็ไม่ยุ่งกับคนที่มันบอก
คือ
นี่คืออดทนสุดๆแล้วนะ
อ่ะ
เดี๋ยว อ่ะพี่ฝนหมดยัง
อ่า
เอาโอเคเอาเชิญพี่
อ่ะคือ
ห้ามเกิน2 นาที
กี้เคยเตือนมันอะเรื่องอีไดมอนด์ตั้งแต่แรกเลยว่าอีเนี้ยกี้ไม่ชอบไม่โอเค คนบ้าอะไรนะทำลอตเตอรี่มาเพื่อโกงเพื่อฉ้อโกงประชาชนและกี้ไม่ได้โอเคกับคนนี้แล้วก็มีเรื่องอะไรเยอะเลยแล้วกี้บอกกี้ไม่โอเคแต่กระทั่งมันมีประเด็นเกิดขึ้นอาจารย์น่ะมีการโพสต์แขวนมัน แล้วกี้เลยถามอาจารย์เกิดอะไรขึ้น อาจารย์บอกว่าก็อีไดมอนด์มาเล่า1 2 3 4แล้วกี้ก็เลยไปบอกมึงมันว่า มึงไปหาอีไดมอนด์เหรออีไดมอนด์บอกว่ามึงทำแบบนี้ ซึ่งอาจารย์เขาก็เชื่อเพราะเขาเห็นมันไปถ่ายรูปกับ คู่กรณี
อืม
ของเขาหมดซึ่งกี้ก็บอกว่ามึงทำเหรอแล้วกี้ก็เลยด่าด่าด่ามัน
อ่ะด่าเขาอ่ะ
กี้ก็ด่ามันบอกว่ามึงทำอย่างนั้นจริงเหรอ
ด่าด่าด่าไม่มี ด่าด่าด่าไม่มีมีแต่บอกว่ามึงอะ
มันมี
เดี๋ยวแป๊บนึง
โง่ โง่คิดว่าไอ้ไดมอนด์เป็นคนดีอะไรอย่างนี้แต่ด่าด่าด่าที่ไปถ่ายรูปอะไม่มี
อ่ะไม่มี พี่ฝนมันมีคำถามหนึ่งที่เขาที่พี่นิกกี้เขาติงตั้งแต่ช่วงชั่วโมงพี่ฝนเนี่ยชอบอัดคลิปเสียงจริงไหม
พี่มีอัดคลิปแล้วพี่ก็จะแจ้งอย่างอีกี้พี่ก็จะบอกเลยว่าพี่อัดคลิปนะเพราะว่าถ้าใครที่เคยเหมือนข่มขู่ก็จะอัด
ไม่เคยบอกมึงไม่เคยบอก
เดี๋ยวฟังเขาก่อนดิ
เออไม่ได้อย่าพึ่ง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 สอดเข้ามาเออ
ไป
ตัวมันเองก็อาจมันนะเก็บหมดแหละใครเข้ามามันยังเก็บเลยมันมีเป็นกล้องวงจรเลยไม่ใช่แค่เสียงถูกปะ
นะ
เดี๋ยวนะกล้องวงจรปิดน่ะที่บ้านมันมีอยู่แล้วปกติ และอีกอย่างหนึ่งฉันมันบันทึกอยู่แล้ว14 วัน 7 วัน
แล้วแกตั้งใจเก็บทำไมล่ะแกตั้งใจเก็บเขาทำไมแกตั้งใจเก็บเรื่องเขาทำไมฉันก็พูดแค่นี้แหละถ้าฉันจะช่วยคนอื่นฉันช่วยไปตั้งนานแล้วสุดท้ายฉันได้ช่วยไหมก็ติดว่าครั้งนึงเคยเป็นเพื่อนไง
อยู่แล้วเพราะ คือประเด็นเลยนะมึงถ้ากูเป็นเพื่อนมึงนะอีฝนกูพูดเลยมึงไม่แขวนมันหรอก
พี่อย่าหยาบอย่าหยาบ
ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วไม่นับไม่นับตั้งแต่ที่พอรู้ว่าเอาจริง
เอาสรุปว่าพี่สองคนนี้คือบันทึกเสียงตลอด
คือกี้ไม่บันทึกอยู่แล้วค่ะอย่างนี้
แล้วเดี๋ยว
ๆอ๋อไม่จริง
คุยกับ
ไม่จริง
ผมมามีบันทึกเสียงผมไหมอ่ะ
ไม่จริง
เอ้ยคุยกับผมแต่ละวันแต่ละวันที่แบบมีการติดต่อกันนานๆทีนี่มีการบันทึกเสียงไว้ไหม
มันเอาว่าที่เขาพูดว่าเขาไม่บันทึกอะไม่จริงก็ไหนบอกเราสนิทกันแล้วก็ต้องรู้ดีว่าอีกคนนึงเป็นแบบไหนถูกปะ
คือโทรศัพท์กี้อะ iPhone ถ้ากี้จะบันทึกเสียงกี้ก็ต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งบันทึก ซึ่งปกติ
ถูก
คนปกติทั่วไปไม่บันทึกแต่ถ้าคุยในออฟฟิศเราเนี่ย
ถูก
ไม่มีกล้อง
ออฟฟิศเรามันมีกล้องวงจรปิดทุกจุดอยู่แล้ว มันบันทึก auto แต่ถามว่าเราต้องไปดูดคลิปออกมาไหมเอาตรงกี้ไม่ได้มีเวลา
เดี๋ยวตอบแบบเปิดใจก่อนเดี๋ยวตอบแบบเปิดใจก่อน
ถึงไม่ใช่วงจรปิดก็ตัว Android ก็บันทึก
พี่ฝนพี่เคยบันทึกเสียงที่คุยกับผมไหม
ถ้าบันทึกเสียงของคนที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีไม่มีจ้ะ
โอเคไม่มีพี่นิกกี้มีบันทึกเสียงระหว่างคุยกับผมไหม
ไม่มีค่ะ ไม่ชอบบันทึกเสียงใครอยู่แล้ว
พี่สองคนคุยกันบันทึกเสียงกันไหม
อะไรนะคะ
พี่สองคนคุยกันบันทึกเสียงกันไหม
เออถามมันสิ
บันทึกค่ะ
ไม่เคยบันทึก
เวลาที่จะด่ามันที่ส่งคลิปเสียงไปด่ามัน
ไม่บันทึกเสียงกัน
เป็นเสียงเลยไง
ที่ไม่
แล้วพี่บันทึกไหมพี่ฝนพี่บันทึกพี่กี้ไหม
ก็เป็นเสียงเลยไง ก็เป็นเสียงเลยไงก็เป็นเสียงเขาอย่างที่เขาบอกเลยไง
ไม่แล้วผมถามว่าพี่อะเวลาคุยกับพี่นิกกี้นี่บันทึกเสียงเขาไหม
ถ้ามีที่บันทึกก็จะมีช่วงที่ทะเลาะ
อ๋อ แล้วบอกเขาก่อนไหมว่าบันทึกเสียง
ไม่ก็ตั้งใจบันทึกของตัวเองอยู่แล้ว บอกอยู่แล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่เข้าไปในกลุ่มเขาก็บอกแล้วว่าโทรศัพท์อัดตั้งแต่ตอนที่ รับออเดอร์แล้วก็เวลาโทรมาแล้วคุยเรื่องบุคคลที่สามขี้เกียจที่จะมานั่งฟังว่าลิ้นน่ะมันพลิกไปพลิกมาเพราะบอกเลยว่ารู้ประมาณนึงว่าพูดรอบนี้แบบนี้พูดอีกรอบนึงแบบนึงเคยพูดกับเขาได้วยซ้ำว่าเวลาเขาทะเลาะเนาะแล้วเขาก็โทรมาแล้วพอวันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเรายังบอกเขาเลยว่านัดกันสามคนแล้วมาฟังกันไหมนี่ก็คือแบบเรียกสามคนมาเลยแล้วก็มานัดกันฟัง
สามคนอีกคนหนึ่งคือใครอ่ะ
สุดท้ายเขาก็ไม่มา
สามคนอีกคนหนึ่งคือใคร
เออ เขาก็ไม่กล้าฟังเพราะเขาก็รู้ว่าเขาพูดอะไร นั่นแหละ
เดี๋ยว
จะใช้ต่อเมื่อคนมันไม่พูดความจริง
สามคนคือใครหรอ
ใครล่ะ ทนายอีกคนนึงไงที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้พูดคุณไม่ได้พูดอ่ะ พอถึงเวลาเราบอกให้คุณสองคนมานั่งแล้วก็นั่งฟังกันเลย
วันนั้นอ่ะเดี๋ยวจะพูดเลยกันนะวันนั้นที่คุยกับหัวหน้าพรรคฉันประชุมสายอยู่ในนั้นที่แกคุยกับหัวหน้าพรรคทุกอย่างฉันกับทนายได้ยินหมด
ก็เหมือนกันก็ถึงบอกว่าให้ทนายกับคุณน่ะมานั่งฟังเหมือนกันว่าคุณน่ะคุยถึงเขายังไง
เอาสรุปนี่ แอบบันทึกการเสียงทั้งสองคนเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ใช่ก็ตัวมันน่ะตัวมันเราก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบไหน
คือมันมีประเด็นครั้งนึง แล้ว เขาบอกว่ากี้ได้ด่าทนายไหมกี้บอกกี้ด่าทนายก็มาถามกี้ว่ากี้ด่าไหมกี้บอกว่ากี้ด่าค่ะ
เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยเออ
เนี่ย
กี้ด่า
กลายเป็นอ้วน
ซึ่งทนายคนนั้นคือทนายกรตอนนั้นกี้ด่า
คือกลายเป็นว่าผมอ่ะผมไม่เคยบันทึกเสียงใครเลยนะไม่รู้จะบันทึกทำไม แต่
แล้วตอนนั้นอ่ะคือกี้ด่า
ใช่ไหมคือจะบอกนะพัดมันมีหลายคนมากเลยอะที่ปกติตอนแรกก็ไม่บันทึกอะอย่างคนที่เรารู้เนาะอย่างคนที่แรงๆเพจที่แรงๆคนหนึ่งเขาก็บอกนะว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยบันทึกเสียงแต่เราก็เพิ่งมารู้ว่าเขาบันทึกเสียงตอนที่เขาไปขึ้นศาลแล้วเขาก็
ทนาย
ก็
อัดเสียงของคนคนหนึ่งเราถึงรู้ว่าเออเขาอัดเพราะว่าเขาอะรู้ว่าคนคนนี้เวลาพูดเนี่ยมันพูดรอบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยอีกรอบนึงมันพูดแบบนึง เราก็เจอกับคนที่ไม่เคยเป็นแล้วเราก็เลือกใช้กับคนที่ว่าเฮ้ย ทำไมพูดแต่ละรอบแม่งไม่เหมือนกันแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบอยู่ดีๆก็ ไม่รู้ดิชอบมีปัญหาชอบมีปัญหา
ปิดไมค์มันก่อน ปิดไมค์มันก่อนเดี๋ยว
เอาไหมเขาเงียบได้เอาพี่ต่ออธิบายพี่อธิบาย
จะเล่าให้ฟัง กับทนายกรน่ะกี้ไปถามทนายกรเลยว่าทนายกรได้พูดอย่างนี้ไหมทนายกรบอกว่าเออแล้วคุณกี้พูดอย่างเงี้ยกี้บอกกี้พูดเลยเพราะตอนนั้นกี้ไม่โอเคกับพี่ แต่กี้พูดจริง กี้บอกว่ากี้ไม่เชื่อใจพี่พี่คบไม่ได้กี้พูดอย่างนี้ณตอนนั้น
อืม
moment นั้นกี้ก็ไม่โอเคกับพี่กี้พูด
อืมอืม
เอาเป็นว่าตัวเขารู้ดีสุดรู้ดีทุกอย่างทุกอย่างแหละเขาพร้อมที่จะฟังไหมล่ะ
ไอ้ love เนี่ยช้อปปิ้งเนี่ยกูบล็อก การมึง
เอาพี่ฝนบ้างไง
ในเรื่องของเขาอะเอาไปให้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเขากับคนอื่นเป็นเรื่องของตัวเขาเองคนเดียวอะ
เรื่องอะไรพี่
ที่จะนัดไปสตชเนี่ยเขาจะไปปะล่ะ
มันคืออะไรสตชนี่งงมากเลย
ก็เขาพูดว่าเราบอกทุกเรื่องทุกคนรู้หมดแล้วเขารู้อยู่แก่ใจว่ามันมีเรื่องที่คนไม่ได้รู้
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งชาติเหรอสตช เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วเราก็ยังไม่ได้บอก
เรื่องอะไร
เรื่องสำคัญเลยดิ
ว่ากูทำอะไร
มันรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไร
แจ้งความมึงไปแจ้งค่ะมึงไม่ต้องนัดกูไปกูไปตามหมายเรียกให้ตำรวจออกหมายเรียกกูมาค่ะ
อ่ะ
เนาะตำรวจออก
เขาบอกให้พี่ฝนไปแจ้งความ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องตำรวจออกหมายเรียกอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวที่น่าจะรู้ตัวว่าวันแรกเลยที่ไปนั่ง
ตรง
อ๋อสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็โดนคนลุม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 ที่คุณเขาบอกค่ะ
ทำไมอ่ะพี่มันมีอะไรอ่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมมันมีอะไรอ่ะ
วันนั้นน่ะ ก็มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาก็รู้อยู่ว่ามัน
มันเรื่องอะไรพี่นิกกี้เอาเขาว่างเนี้ยมันเรื่องอะไร
ถ้าคนรู้มันก็ไม่ดีไงเขาบอกไม่ได้เขาบอกใครไม่ได้
เรื่องอะไร
อ่ะเขายังตั้งตัวเขายังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรพี่ตอบมาเลย
เอาตรงๆนะถ้าฉันทำอะไรผิดไปแจ้งตำรวจนะ
ไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไร
แล้วก็ให้ตำรวจออกหมายมาค่ะ
ฉันจะแจ้งแค่เรื่องของฉันละกันแต่ส่วนเรื่องของรัฐเรื่องของอะไรปล่อยมันไป
นั่นแหละทีเนี้ยคน
ถ้าถึงวันหนึ่งที่คุณอยากที่จะไอ้นี่
ไอ้คนอย่างพวกผมเนี่ยก็งงอยู่ว่ามันเรื่องอะไร
คุณชอบกล่าวหาว่าฉันไม่ปกป้องคุณเดี๋ยววันนั้นฉันก็จะไปเองแต่วันนี้ฉันจะขอแค่เรื่องของฉันกับคุณแค่นั้นแหละที่ฉันจะใช้สิทธิ์
เออ เออ
เออ
โอ้ใช่เหอะใช่ทำนี่อะไรก็ใช่เหอะ
ใช้อยู่แล้วเพราะมันทำไปแล้วกรรมมันเกิดไปแล้วเกิดก่อนที่จะไลฟ์วันนี้อีก
ตรงๆฟ้องกลับแค่นั้นแหละ โอ้ยทำอะไรก็ทำเถอะทำท่าอย่าเห่า
ทำไม พี่สองคนนี่เลิกเป็นเพื่อนกันเร็วจังวะ ออยสีว่าไงดิสองคนเขาเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วเขาได้เป็นเพื่อนกันนาน
อ้าวอยู่อีกช่องหนึ่งเหรอ
ๆใช่ออยสีข้ามมาช่องหนึ่งเอ้าออยสีทีมพี่หรือทีมใครอ่ะ ออยสีทีมใครอ่ะ
คือ
ถามดิถามดิ
พูดแล้ว พูดไม่
ถ้าคนมันไม่ได้เข้าไปแล้วมันไม่ได้ไปเจออะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นยังไง
ไม่รู้เรื่องคนเดียว ถ้าเราทำอะไรผิดมึงก็ไปแจ้งความให้ตำรวจออกหมายมาเนาะเราก็ไปใช้
ไม่ เป็นไรไม่แจ้งไม่แจ้งเดี๋ยวฟ้องตรง
ฟ้องตรง
เออฟ้องตรง
ข้อหาอะไรพี่
ฟ้องตอนกูตามหมายเรียกค่ะมึงบอกว่า
ไม่บอกสิบอกทำไมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เตรียมใจถูกมันจะไม่ต้องตื่นเต้น
เออไม่ต้องเตรียมใจหรอกเดี๋ยวค่อยมารู้หลังไมค์ไม่ต้องพูดตรงนี้สาธารณะเยอะแยะ
โอ้ไม่สนใจหรอกค่ะเอาก่อนไปเถอะ
ไม่เป็นไรคุณไม่สนใจอยู่แล้วแหละเพราะเวลาคุณบอกนี่คุณก็จะบอกพาดพิงถึงผู้ใหญ่นู่นนู่นนั่นนี่นี่อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ของมึงอ่ะ
เหรอ